และขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมกันเป็นส่วนสำคัญในการไปสู่ หนึ่ง ล้าน Subscriber กับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับ มาในส่วนตรงนี้ครับ ระดับ gameplay ในการเล่นนะครับ จะเล่นในระดับ Match Level Superstar นะครับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ มันแน่นอนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสี่ กันนะครับ ถึงคิวของ True Bangkok United อันดับที่ สอง มีอยู่ สี่สิบแปด แต้มเจ้าบ้านเปิดถิ่น True Stadium นะครับ ต้อนรับการเยือนทีมการท่าเรืออันดับที่ สาม ที่มีอยู่ สี่สิบห้า แต้มนะครับ โดยในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM สิบหก รับหน้าที่ฝึกภาพบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ ก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทาง True Bangkok United รวมทั้งแฟนคลับของทางการท่าเรือ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและแฟนคลับทั่วโลกครับ ตรงนี้เกมเริ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ ทาง True Bangkok มาในชุดสีกลมมาท่าสลับกับสีแดง บุกจากซ้ายมาขวาครับ ส่วนทางทีมเยือนการท่าเรือครับ บุกจากขวามาซ้ายในชุดสีน้ำเงินแสดเอาลุยครับคุณผู้ชมครับ บอลนี้ครับเควินดีโรมรัมคืนมาที่เฉลิมศักดิ์อักขี ไปที่ฟันปุตตด ดูการท่าเรือครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็แบ่งเป็นชนะสองนะครับ แล้วก็เสมอสี่ครับ ส่วนทาง True Bangkok United ครับ ชนะสาม เสมอสอง แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ โอ้ ไทยลีกฤดูกาลนี้สุดสนุกสุดมันเลยครับ เอาละตรงนี้เป็นบอลทุ่มของทาง True Bangkok ครับ บอลทุ่มมาตรงนี้ยัดมามามุดเอ็ด บอลขึ้นหลังมาวีระเทพป้อมพันธ์ วีระเทพให้มาตรงนี้ปกเกล้านั้นเล่นกับทางวีระเทพครับ เป็นกองกลางที่ช่วยคุมจังหวะคุมเกมให้กับทาง True Bangkok ได้อย่างดีเลยครับ เอาบอลนี้เข้ามาในกรอบ มามุดเอ็ดมียกแล้วตรงนี้มีโค้งโอ้โหดูครับแม่ได้โค้งตรงนี้น่าจะเป็นชยวัฒน์เลยครับ ดูจังหวะการเล่นครับ บอลไหลออกมาแล้วเคาะกันสวยครับปกเกล้าดูครับ จังหวะตรงนี้ไหลออกขวาตรงนี้มามุดเอ็ดมียกตรงนี้ครับ แล้วขึ้นโขกตรงนี้เลย โอ้โหชยวัฒน์ นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยทาง True Bangkok ก็โอ้ได้สามแต้มล้ำค่าเลยครับ บุกไปเยือนกับทางราชบุรีนะครับ เอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งโดยวิลเลียนโมต้าแล้วก็ทางวันเดอร์ลุยส์นะครับ โอ้โหตัวนี้สุดสนุกสุดมันเลยตรงนี้บอลลุยต่อครับทาง True Bangkok มามุดเอ็ดมีไหลซ้ายซ้ายที่พีรพัฒน์โนชัยยาตัวนี้มียกเหมือนกันยกตัวนี้มีโขกโอ้โห super save ครับสมพรยศโอ้โหดูมงสะบัดของวิลเลียนโมต้านะครับโอ้นี้ต้องระวังครับแล้วตรงนี้มีโชโมได้แล้วตรงนี้ซ้ายมาที่บดินทร์ผาลาบดินทร์ความเร็วมีนะครับ อดีตนักฟุตซอลดูตรงนี้มีปาดตรงนี้ปาดโอ้โหเราต้องสกัดทิ้งเลย สกัดตรงนี้กลับมาบอลเข้าทางทางทรูแต่ถูกฉกบอลไป แล้วตรงนี้ไหลต่อตรงนี้แม่ทางทศวรรษยังยืดขาดักบอลได้สวยครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชม หากเดินทางไปรับชมที่ True Stadium ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับผู้ชมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ส่วนท่านใดที่รับชมตามแพลตฟอร์มต่างๆคุณผู้ชมครับ แนะนำตรงนี้แนะนำซื้อสนับสนุนให้ถูกลิขสิทธิ์นะครับ เพื่อสนับสนุนฟุตบอลไทยให้ดังไปทั่วโลกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณมาในหน้าที่นี้ครับ ทาง ทรูแบงค็อกเนี่ยพวกเขาแข่งน้อยกว่าบุรีรัมย์อยู่หนึ่งนัดนะครับณตอนนี้ตามหลังอยู่สองแต้มครับ โดยบุรีรัมย์มีอยู่ห้าสิบแต้มนะครับ ส่วนทาง ทรูแบงค็อกมีอยู่สี่สิบแปดแต้มครับ เดี๋ยวจะมีนัดตกค้างนัดที่สิบเจ็ดนะครับ ทาง ทรูแบงค็อกจะเปิดบ้านดวลกับทางลำพูนวันที่สิบแปดเมษายนครับ ถ้า ทรูแบงค็อกชนะนะครับ การขยับของแต้มเนี่ยก็จะสามารถนำกลับบุรีรัมย์มาหนึ่งแต้มเหมือนเดิมนะครับ เอาเลยครับแหมลุ้นกันสนุกน่าดูครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนัดนี้ครับนัดที่ ยี่สิบสี่ ของรีโวไทยลีกผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวการท่าเรือให้คำตอบครับ บอกตรงนี้ครับกลับมาที่ธนบุญเกษารัตน์มีไหลตัวนี้มาอะไรครับวรชิตมียัดมาทาเดลี่ไหลซ้ายสายตัวนี้ปฐมพลให้มาทางบดินทร์อีกแล้วครับโอ้โหโจมตีทางฝั่งซ้ายมีโยนตัวนี้เข้ามาแล้วโอ้โหดูมานูเอลทอมเบียครับยกขาสกัดขึ้นมาจังหวะดีเลยครับ เอาละครับลุยต่อตรงนี้ครับนิติพงษ์เสลานนท์มียัดฝากมาตรงนี้ชยวัฒน์ชยวัฒน์ศรีนาวงศ์โอ้โหครั้งนี้ไม่ผ่านปฐมพลนะครับ ปฐมพลเนี่ยนัดล่าสุดเขาก็เพิ่งซัดประตูชัยสุดสวยสุดคมให้กับทางการท่าเรือในนัดที่เอาชนะสุโขทัยมานะครับโอ้โหตรงนี้ความมั่นใจกำลังมาทั้งคู่ครับบอลนี้กลับมาที่ทศวรรษไหลมามามุดเอดถูกจิ้มแล้วครับจิ้มตรงนี้ธนบุญโอ้โหมีจังหวะตัดเกมสวยๆนะครับนี่เป็นบุสเกตเมืองไทยได้เลยนะครับเอาฝากซ้ายไปตรงนี้มาแล้วมีตัดเข้ามาตรงนี้บอลอยู่ที่ทาเดลี่ทาเดลี่ถูกแซะแล้วโปเก้านั้นดึงจังหวะแล้วไหลขวาแล้วชิงหนึ่งสองสวยครับโปเก้ามีคืนมาชัยยาวัฒน์โอ้โหครั้งนี้ถูกฉกไปแล้วตัวนี้เอาบดินจะย้อนจะย้อนตรงนี้เอาแล้วครับบอลกลายเป็นเข้าทางทางทรูแบงค็อกตัวนี้มีม้วนมาวิลเลโมต้าจิ้มมามามุดเอ็ดมามุดเอ็ดมีไหลตรงนี้โอ้โหเกือบหลุดแต่ฟานสปุโตสนะครับยังช่วยได้ดีแต่ตรงนี้จ่ายไปก็ยังติดติดตรงนี้วีระเทพคุมจังหวะต่อแล้วตรงนี้เอาบอลเข้าทางเข้าทางมาอีกแล้วครับบดินบดินพาลามีหลุดหลุดเดียวหลุดตรงนี้สามสิบห้านาทีแล้วตรงนี้เลือกยังไงแล้วโอ้โหจะยัดแต่เป็นทอมเบียครับแม่มาสกัดจังหวะสุดท้าย นี่ความเร็วของทางบดินนี่ต้องระวังนะครับวูบวาบดีเหลือเกิน สถิติส่วนตัวเนี่ยก็ซัดให้กับทางการท่าเรือไปหกลูกแล้วนะครับทางบดินผาลา โอ้โหมีส่งสัญญาณเตือนหลายรอบแล้วนะครับเอาตรงนี้มาอีกแล้วครับบดินมีขอคืนหลังมาเควินดีรมดำคืนมาที่บดินผาลาตรงนี้ตัดมาอีกแล้วครับโอ้โหจัดจ้านเหลือเกินตรงนี้จีจัดตรงนี้มีจังหวะตรงนี้จะยัดโอ้โหแล้วเป็นทอมเบียแม่คืนแล้วตรงนี้วรชิตมีอัดโอ้โห โอ้ยการท่าเรือ เร็วดูสวนแต่ละจังหวะครับบดินทร์อีกแล้วครับจัดจานจีดจ้าดูครับยัดตรงนี้แม่แต่ทอมเบียมาบล็อกได้แล้วนี้มีโขกคืนพักอกแล้วซัดตรงนี้แล้วปัดโดยปฏิวัติโอ้โหดูครับ แม่บุกซ้ายทีขวาทีมันจริงๆครับแล้วทรูแบงคอกก็มีจังหวะสวนสวยๆเหมือนกันตรงนี้มียกเลยทางนี้ปฏิวัติคำไหมอ่านเกมดักจังหวะรับกลางอากาศได้สวยเลยครับ บอลนี้ทรูแบงคอกมีขึ้นเกมบ้างเลยครับแต่ ดูทางการท่าเรือดู pressing ตรงนี้ครับโอ้โหนี่เป็นแมตช์คุณภาพนะครับคับแก้วเลยสู้กันมันมากสี่สิบสามนาทีผ่านตรงนี้คุณผู้ชม โอ้นี่ฝากมามามุดเอ็ดมีไหลเข้ากลางมาสวยเลยครับโอ้ปกเก้ามีพื้นที่ครับมีไหลทีมตัวนี้วิลเลมโมต้าคืนคืนชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ให้มาตรงนี้มีลูกตรงนี้แล้วยัดตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยโอ้โห ท้ายครึ่งแรกแล้วเป็นวิลเลมโมต้านะครับ โอ้โหนี่เจ้าของสิบหกประตูนะครับที่ซัดให้กับทางทรูแบงคอกไปครับโอ้ในการจำลองการแข่งขันก็ฮอตเหลือเกินแล้วตรงนี้โอ้โห ท้ายครึ่งแรกแล้วครับ โอ้โหตรงนี้โอ้กระหึ่มทางทูสเตเดียมในธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเลยครับโอ้เราดูจังหวะนี้ครับปกเก้าครับมีคอเล่นครับวิลเลนโมต้าคืนชัยวัฒน์แล้วไหลนี้ปกเก้าสกิดนิดเดียวครับแล้วยัดตรงนี้เลยโอ้โหวิลเลนโมต้า โอ้โหคมจริงๆครับ โอ้เราซัดนอกกรอบสวยมากดูเคาะกันไม่กี่จังหวะครับหนึ่งครับสกิดนิดเดียวสองครับแล้วเลือกไม่จับซัดเลยตรงนี้โอ้โหตุงตาข่ายเลยคุณผู้ชม โอ้หนึ่งศูนย์ครับตรงนี้แล้วเขี่ยบอลของการท่าเรือพุทธศิลป์เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับเมื่อทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ใส่ทางการท่าเรือครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ เอาตรงนี้เดี๋ยวปรับแท็กติกก่อนครับมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง เลยนะครับเอาเลยครับเดี๋ยวหน้าเป้าเดี๋ยวจะใช้ในส่วนของทางเฮลเมนตันลงมาช่วยกับทางทาเดลี่นะครับมันแน่นอนครับ
Please welcome everyone, our lads.
กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับคุณผู้ชมครับทาง True Bangkok United ครับก็ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางการท่าเรือครับก็มีการขยับปรับหมากเลยครับต้องเน้นเกมรุกนะครับสู้กันสนุกน่าดูครับคุณผู้ชมครับ
Substitution in progress.
เอาละครับครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับคุณผู้ชมครับระหว่างนี้ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับเอาเลยครับตรงนี้การปรับมาครับถอดทางบดินทร์ผาลานะครับแม่ครึ่งแรกฟอร์มดีตรงนี้เอาไหลมาตรงนี้ทาเดลี่มีเข้ามาในกรอบม้วนตรงนี้แล้วขอยัดตรงนี้ก็โอ้โห แก้เกมทันทีก็ยิงทันควันเลยครับตรงนี้ทาเดลี่ไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งตรงนี้ครับโอ้โหแล้วดูครับโอ้ยดูสะใจสุดๆเลยครับตรงนี้การท่าเรือ ดูแฟนบอลทีมเยือนจากถิ่นคลองเตยครับนี่ครับธนบูลกระตุ้นเลยครับโอ้โหหนึ่งเท่าโอ้เดือดแน่นอนคุณผู้ชมดูฝากตรงนี้มาครับมียัดมาแล้วเนี่ยครับม้วนม้วนหนึ่งจังหวะแล้วมีทาเดลี่ขอโบครับจับตรงนี้ได้จับหนึ่งจังหวะม้วนแล้วเลือกซัดตรงนี้ก็โอ้โหตรงตะข่ายครับ โอ้โหคุณผู้ชม ดูครับจังหวะที่วรชิตม้วนหลุดมาตรงนี้สวยมากครับแล้วจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยทาเรลี่วิ่งทำทางมาแล้วจากหนึ่งจังหวะม้วนพลิกได้แล้วซัดตรงนี้โอ้โหดูเบียดเสาไกล เอาเลยครับหนึ่งเท่าแล้วครับคุณผู้ชมครับ เราจะบอกตรงนี้ครับทีมนี้เนี่ยทั้งคู่เจอกันทีไรทำประตูรวมกันอย่างน้อยเนี่ยสองลูกต่อแมตช์นะครับโอ้โหเนี่ยนับย้อนจากช่วงห้านัดหลังสุดนะครับ เอาบอลนี้ครับบอลทุ่มของทางทรูแบงค็อกครับโอ้เดือดจริงๆทางทรูแบงค็อกเนี่ยพวกเขาแข่งน้อยกว่าบุรีรัมย์อยู่หนึ่งนัดนะครับณตอนนี้ตามหลังอยู่สองแต้มครับโดยบุรีรัมย์มีอยู่ห้าสิบแต้มนะครับส่วนทางทรูแบงค็อกมีอยู่สี่สิบแปดแต้มครับเดี๋ยวจะมีนัดตกค้างนัดที่สิบเจ็ดนะครับทางทรูแบงค็อกจะเปิดบ้านดวลกับทางลำพูนวันที่สิบแปดเมษายนครับถ้าทรูแบงค็อกชนะนะครับการขยับของแต้มเนี่ยก็จะสามารถนำกลับบุรีรัมย์มาหนึ่งแต้มเหมือนเดิมนะครับเอาเลยครับลุ้นกันสนุกน่าดูครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนัดนี้ครับนัดที่ยี่สิบสี่ของรีโว่ไทยลีกผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวการท่าเรือให้คำตอบครับ โบตรงนี้สวนเข้ามาแล้วตรงนี้มียัดทันทีเลยโอ้โห แล้วเป็นการท่าเรือให้คำตอบจริงๆโดยทาเดลี่ครับ โอ้โหทาเดลี่เนี่ยฟอร์มส่วนตัวเนี่ยก็ยิงให้กับทางการท่าเรือไปแปดลูกแล้วนะครับในการจำลองการแข่งขันนี้นี่โอ้สองลูกแล้วแล้วมีลุ้นแฮตทริกเลยครับ โอ้โหดูการปรับเกมแก้หมากตรงนี้ครับ ทางทีมเยือนพลิกขึ้นนำแล้วครับดูจังหวะที่จิ้มมาครับแล้วฉกฉวยโอกาสได้ครับทางวรชิตแล้วจิ้มเข้ามาในกรอบตรงนี้แล้วทาเดลี่ไม่จับครั้งนี้โอ้โห แปรเล่นทางสวยๆเลยครับ โอ้ดูอีกมุมหนึ่งครับวรชิตครับพลิกได้ตรงนี้แล้วดูครับทำทางแล้วจิ้มเข้ามาในกรอบจิ้มตรงนี้ไม่จับครับแล้วเลือกแปรตรงนี้โอ้ยลอดขาทอมเบียด้วยครับ โอ้โหตรงนี้สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้เดือดสุดๆคุณผู้ชมครับ เอาเลยครับห้าสิบห้านาทีผ่านตรงนี้การท่าเรือพลิกนำ สองหนึ่ง ครับโอ้โหเดือดแน่นอนคุณผู้ชมระหว่างนี้ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรับชมความสนุกแบบนี้ต่อเนื่องที่ Football Gaming Team สิบหก กันได้เลยครับเอานี้ท่าเรือเอาต่อแล้วครับแม่บอกได้ใจเลยครับตรงนี้เอาบอกมีดีดโอ้โหดูทางวรชิตนะครับแล้วตรงนี้เอาบอลมาได้แล้วบอลไม่ออกครับเล่นต่อตรงนี้จะยกไม่ผ่านไม่ผ่านตรงนี้เอาแล้วบอลจะขึ้นบ้างเลยครับทางทรูแบงค็อกพิรพัฒน์เอาตัวรอดได้สวยมียกตรงนี้ ดูช็อตแก้ไขทำได้ดีเลยครับพิร
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
พัฒน์นชยา บอลตรง นี้ จะเปลี่ยนข้ามฟากมาแต่ทางทรูแบงค็อกยังเก็บบอลได้อยู่ชัยวัฒน์ถูกจิ้มจิ้มตรงนี้ปฐมพลครับต้องคืนมาที่ธนบุญเกษารัตน์โอ้โหนัดนี้คุมจังหวะดีจริงๆครับธนบุญ บอลที่ฟันพุตโตด ฟันพุตโตดโอ้ไม่เร่งก็ต้องเซตกันใหม่ครับย้อนมาที่สมพรยศนะครับ นัดต่อไปของทางการท่าเรือครับ พวกเขาก็จะเปิดบ้านเจอกับทางเชียงรายวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ลุยกันมันเลยอ้าวตัวนี้กลับมาที่มามุดเอดถูกแซะแล้วเป็นทางสุพนันบุรีรัตน์มีจิ้มเข้ามาให้ทางเฮมิลตัน เฮมิลตันนี่ผลงานส่วนตัวก็ซัดไป สิบ ประตูให้กับทางการท่าเรือนะครับ โอ้โห ตรงนี้มีจังหวะยก ยกแล้วผู้ตัดสินมียกธงเหมือนกันนะครับ แต่ยังเป็นลูกได้เปรียบของทางทรูแบงคอกครับ บอลนี้ฝากขวามานิติพงษ์เสลานนท์ ดูมันจริงๆคุณผู้ชมครับ เอาแล้วคู่นี้เนี่ยผลงาน หก นัดล่าสุดเนี่ยสูสีด้วยนะครับ เจอกันในไทยลีกเนี่ยเป็นทางทรูแบงคอกครับ ชนะได้ หนึ่ง นัดนะครับ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัด แล้วก็หนักไปทางเสมอคุณผู้ชมครับ เสมอไป สี่ นัดเลย เอาตัวนี้โบสูสีครับ แต่การถือความได้เปรียบนะตอนนี้ครับ เจ็ดสิบเอ็ด นาทีผ่านเป็นทางการท่าเรือครับที่ ขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งครับ ดูจังหวะนี้ครับ แล้วธนบูรณ์ครับเนี่ยครับโอ้โหโดนรุมสองคนแต่ก็ ชิงเหลี่ยมสามารถเอาชนะแล้วเรียกฟาวล์ได้ครับวันนี้ผลงานธนบูรณ์เกษารัตน์โดดเด่นเลยครับ
Substitution on the field, number twenty-nine, number thirty-nine, number ninety-three.
อ้าวแล้วตรงนี้มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับเอาอดิศักดิ์ไก่สอนลงมาแทนวิลเลียนโมต้าครับแล้วก็ปกเก้านั้นไปพักครับ
Coming on the field, number twenty-two, number ten,
แล้วก็ใช้ทางบาโซจาราดี้ลงมาครับโอ้มามุดเอ็ดก็ถูกเปลี่ยนเป็นวันเดอร์หลุยลงมาด้วยครับโอ้โห
number ninety.
ว่าเกมรุกของทางทรูแบงคอกครับน่าจะเห็นอะไรที่ต้องปรับแล้วครับ เดี๋ยวดูครับหลังจากนี้เดือดแน่วันเดอร์หลุยเอาเลยครับลงมาใหม่ได้บอลแล้วไหลซ้ายมาที่พิรพัฒน์นชยาสปีดตรงนี้แต่สุพนันนะครับโอ้อ่านเกมมาเอาบอลคืนได้ครับ ตรงนี้ประกรณ์ไปพักฝากมาธนบูรณ์เกษารัตน์ธนบูรณ์ตรงนี้คืนมาทางประกรณ์ กับตันทีมนะครับมีจิ้มตรงนี้เข้ามาแล้วครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญมียกซ้ายสวยๆที่ปฐมพลพักหนึ่งจังหวะแล้วยัดตรงนี้โอ้โห เอเวอร์ตันต้องสกัดทิ้งเลยแล้วตรงนี้แถวสองเป็นของทางทรูแบงคอกทรูแบงคอกตรงนี้มีไหลออกขวามาบอลชิงเล่นกันครับจาราดี้จะพิวตรงนี้แต่เป็นธนบูรณ์อีกแล้วโอ้โหแล้วไหลตรงนี้สวยครับแม่ตัวนี้ทางทรูแบงคอกก็ยังไม่ยอมไม่ยอมแล้วจาราดี้ลงมาใหม่โอ้โหในจะใจก็ตีธนบูรณ์ฝากมาตรงนี้เอาเลยครับมีม้วนซ้ายสายที่ปฐมพลปฐมพลดึงจังหวะตรงนี้ยัดได้ไหมโอ้โห มีขาของผู้เล่นทางทรูแบงคอกมาช่วยกันบล็อกได้ครับเอาลุยต่อครับทางการท่าเรือโอ้โหเอาบอลฝั่งนี้จะจ่ายครั้งนี้ไม่ผ่านแล้วครับพีรพัฒน์โนชยาทำได้ดีเลยครับบอลยาวตรงนี้มาบอกเขาเล่นกันสวยครับเปลี่ยนแกนฝั่งขวาครับขวาตรงนี้ชยาวัฒน์จัดด่วนแต่ไม่ผ่านทางเควินดีรมรำเลยครับเควินนี่ฤดูกาลนี้ก็ซัดให้กับทางการท่าเรือไปสี่ลูกนะครับนี่เป็นแบ็กซ้ายจอมบุกเลยนะครับเอาลูกนี้มีบวนบวนโดยปกรณ์มียัดตรงนี้มาแต่เข้ามือทางปฏิวัติคำใหม่ครับ โอ้โหห้านาทีหลังจากนี้ก่อนทดเวลาบาดเจ็บเดี๋ยวจะออกหน้าไหนเอามีดักได้แล้วโอ้โหตรงพลตรงพลลุยต่อตรงนี้มีจิ้มจิ้มมาจิ้มตรงนี้โอ้โหบอลลึกไปครับเข้าทางเอเวอร์ตันครับมีคอเล่นกันสวยครับ บอลโมตรงนี้ครับอดิศักดิ์ไกรสอนถูกแซงแล้วครับเป็นธนบูรณ์เกษารัตน์โอ้โหดูครับเอาบอลโมตรงนี้ครับฟานปูโตสให้มาเฉลิมศักดิ์อักขีครับ บอลคืนฟันปุสโตส มี ไหลตรงนี้ฝาก
Two added minutes has been indicated.
มาแล้วทดเวลาสองนาทีตรงนี้ประกรณ์มีให้ทางเฮมิลตันเฮมิลตัน ถูกแซงแล้วทศวรรษแหมคืนกันแล้วจิ้มตรงนี้มา วีระเทพออกขวามานิพงษ์เสลานนท์มีจ่ายตรงนี้ก็ยังติดทางปฐมพลเลยครับปฐมพลมียกตรงนี้แล้วผู้ตัดสิน เป่าจบเกมเลยครับทางทีมเยือนครับการท่าเรือชนะทางทรูแบงค็อกไปสองประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาแบ่งปันความสุขให้ทางเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับความสนุกความมันผ่านการจำลองการแข่งขันแบบนี้มาแบบต่อเนื่องสุดสนุกสุดมันแล้วคุณผู้ชมครับพบกันในโอกาสถัดไปคิดดีทำดีพูดดีท้ายคลิปมีอะไรมันๆอย่างเช่นตรงนี้เลยครับการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับเชียงรายดวลเดือดกับทาง บี จี ปทุมนะครับคุณผู้ชม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรับชมความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องได้เลยครับและที่สำคัญตรงนี้เลยครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลกับทางลิเวอร์พูลนะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรจะเป็นนัดล้างตาหรือว่าจะเป็นนัดย้ำแค้นคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรนัดนี้มีคำตอบครับสุดสนุกสุดมันผ่านการจำลองการแข่งขันที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกดูฟุตบอลเชิงสร้างสรรค์อย่างมีความสุขนะครับขอบคุณที่ช่วยกัน Subscribe ไลค์และแชร์ขอบคุณจริงๆครับไว้พบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ